ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะว่างแล้วเนาะ
ว่างแล้วว่างแล้ว
จ้าเป็นจังได๋ฮ้อนคักบ่ทางกรุงเทพอะ
ป่วยตับแลบ
<laughs> โอ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้ยเลขเฮากับเขาแต่เลขวิ่งเนาะ
ให้ล่างออกให้ล่างออกทุกดิ
<laughs> เสียดายหลายแมน89ให้ล่างออกบน แต่ว่าเก้าก็มาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
งานครับ
โอ้เสียดายเสียดายเสียดายเอาบ่เป็นหยังสู่ต่อ
ย้อนมักแล้วเนาะเห็นได
แม่นจ้ะก็ตามสูตรนั่นละทิ้งเก้าบ่ได้ตัวนี้เฮา
ถึงบ่ได้งวดนี้ก็คือเก่าละ
เอาคือวางซั่น
เก่าบ่พลาดแล้วงวดนี้บ่พลาด
บ่หนีแม่นบ่
วันนี้ครับวันนี้มาอยู่
อืมค่ะ แต่ว่างวดนี้มันออกวันที่2เนาะเพราะว่ามันตรงกับวันแรงงาน
งานครับ
จ้ะจ้ะ ตามต่อตัวเฮางวดนี้ตามต่อค่ะ ในงวดวันที่2พฤษภาคม67จ้า
นะครบบนครับ
ครบบน
ครบบนก็มาหาเขาอยู่แล้วครบบนนั่นที่หายไปแต่แรกอะหายไปคลิปแรกอะ
แม่ แม่นจ้า
เข่าสามตัวเลย
จ้า
งวดนี้จะบอลให้เนียนเลยเนี่ย
ค่ะ
2 3 5
2 3 5
6 7 8
6 7 8
เนี่ยสามตัวบนนี่แหละครับ
จ้า
เลขติดบน
ติดบนจ้า
ติดบนหันแบบบ่กับข่าวอยู่นะติดบนเนาะ
ค่ะ
งวดนี้ก็201
201
มันมีสามตัวนี้ก็ว่าถือเลขแล้ว
จ้าต้องติดไว้3ตัวนี้เนาะ
ต้องติดไว้ครับสามตัวนี่
จ้า ค่ะ
ร้อยบน
ร้อยบนจ้า
ลด1 2 5 7 8
1 1 2 5 7 8
ครับ เน้น2กับ5
หลักร้อยนี่เน้น2กับ5เด้อ
วันนี้พ่อพลาดหมดหลักร้อย
จ้า
เด่นบน
เด่นบนคือเลขวิ่งจ้า
ครับ2 5
2กับ5จ้า
เด่นที่2
ฟันไปที่2ค่ะ
ครับ จับคู่
ค่ะ
82
82
72
72
62
62
แล้วก็85
85จ้ะ
เน้นที่82
ฟันไปที่82ค่ะ
ตัวเดียวครับ
จ้ะเม็ดเดียวเนาะ
เม็ดเดียวโคโล
ค่ะ
สามตัวบน
สามตัวบนจ้า
582
582
285เอา
285
572
572
562
562
ตอนที่582
ฟันไปที่582จ้า
กับ285
กับ285กับกลับกันไว้เนาะเลข
ครับกันเลยตัวนี้มั่นใจหลายนะครับ
อ๋อคือมั่นใจคือ 582ฝากไปจับฉลากกินแบ่งถึงไว้เด้อ
เลขสามตัวนี้ มั่นใจหลักร้อย2กับ5ละ
จ้า
ครับ เลขล่างครับ
เลขล่าง
ครบล่าง
ครบล่างจ้ะ
ครบล่าง01359ว่าหันหลุด
01359จ้ะ
วิ่ง ล่าง9กับ3
วิ่ง9กับ3จ้า
เน้นที่9
ฟันไปที่9นาน
จับคู่90
90
91
91
30
30
31
31
เลขล่างนี่ มั่นใจคักงวดนี้90และ91เอาแค่2ตัวนี้ก็ได้ครับ
จ้าคือมัน
ไม่ต้องกลับตรงๆพร้อม
โอ้ตรงๆก็ต้องกลับตัวนี้
ครับตรงๆไม่ต้องกลับก็ได้ดูจะกลับไว้จักน้อยอ่ะมันพลิกกลับไว้น้อยก็ได้
ต่อยไว้จักหน่อย
ว่าไปเอาคนนี้คนหูดอกเลขออกตัวใด
ค่ะแต่ว่ากะคิดว่าเก้าข้างในก็มาเห็นอีกแท้ๆ
มาครับมางวดนี้มาแท้แน่นอน
จ้าเพราะว่าบางงานมันแตกบนแตกล่างเนาะเก้าเลขออกสูงซ้ำ
แน่ เลขขึ้นสูงครับงวดที่แล้วงวดนี้ก็ เลขเก้ามันก็ต้องมาอีกคือเก่าเพราะเลขเก้ามันมาเนี่ยมาอยู่ว่า3-4งวดมันค่อยจะไป3-4งวดมันถึงจะหยุด
3-4 งวดติด
แน่นมันสิมาอยู่ประมาณเนี่ย3-4งวดติด3-4งวดติดสิล่ะเลขเก้า
อ๋อค่ะ มักน้ำอยู่เด้เลขเก่า9119งวดว่าหันมักว่าสัน
จัด จัด
จัดเลยเป็นบ่
ก็ผมมักอยู่90 90
โอ้แสดงว่าศูนย์มาแฮงตัวกะสันสูสีกันกับเก้า
จักแล้วผมก็บ่ฮู้กันแต่ว่าเลขหนึ่งกับเลขศูนย์มันมาพอๆกันน่ะนะ
โอ้จ้า
พอๆกันแต่ว่าผมก็ เลือก 90 ว่า 90 มันออกไปบางสองสามงวด 79 ว่าหันงวดว่าหันมันก็ออกคักโพดเนาะ
โอ้ย มันก็ออกแต่โตเก่า 79 น่ะ มันบ่ได้ 97 เด้ 79 จังๆ เลยเด้
นั่นแหละ
จ้ะ
บัดที่นี่มัน ผมว่า 90 นี่ มันหนามากกว่า 91
มันออกบ่อยเด้ 90 นี่จ้ะ
แม่น <laughs> แม่นนี่แหละ เลขช่วงนี้มันเป็นจังซี่เด้
ค่ะ มันสิมาบ่อยๆ ให้เห็น
แต่ว่าผมฝันได้เห็นหม่องเก่าๆ
จ้า
หมู่เก่าสินะ
ค่ะ
มันจะต้องมาเห็น มันต้องมาเห็นเลขเก่าเนี่ย
โอ้ จ้ะ กะ
แต่ว่าจับบ่ได้ว่าสิมาตัวใดเท่านั้นแหละ เลขเก่า
ค่ะ มันกะบ่แน่เนาะ บ่แน่ โตเก่านี่
แม่นครับ
79 นี่ออกอยู่สามสี่งวดติดพุ้น
แม่นอยู่สามงวดปีนะ
ค่ะ
90 นี่ก็จักงวดแล้ว 90
90 นี่ก็หลายงวดแล้ว จอบฟังอยู่นี่ แต่ว่ากะต่อยไว้นี่ล่ะ สองหางนี่คือเน้นคือ 90 กับ 91 เลขล่าง
แม่นครับ 90 91 นั่นล่ะ ผมว่ามีแค่นั้นล่ะ แต่ว่าเลข 3 นี่ก็
กันไว้แน่
มันก็นั่นอยู่ กันไว้น้อยก็ได้ กันไว้แน่ก็ได้ เพราะว่าเลข 3 นี่ก็มาอยู่
ค่ะ
ครับ
จ้ะ กะบ่แน่นอน ทุกอย่างกะเป็นสูตรหวยคำนวณคือเก่าเนาะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ
แม่นครับ
จ้ะ เฮากะสิรอฟันโค้งสุดท้ายคือเก่าเนาะ ค่ะ แม่นว่าจังใดให้ตัดเหลือน้อยกว่าเก่า หรือว่าไปจอบเบิ่งไหนมันดับจังซี่เนาะจ้ะ
ครับ
กะถือว่า
ฝันแม่นก็ยังบ่ฝันเด้อ ฝันน่ะ ยังบ่ฝัน เพราะว่าเพิ่นไปชลบุรีอยู่ ไปบ้านอยู่
โอ้ ค่ะ จ้ะ กะรอเบิ่ง ถ้าแม่นเพิ่นฝันจังใดตรงกับหวยสูตรก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เพิ่นฝันแม่นอยู่ได้ อยู่พุ่นก็ได้ ไปอยู่พุ่นก็ฝันแม่นอยู่เด้ล่ะ
ถ้าเพิ่นไปชลบุรีมื้อใดเพิ่นสิฝันจังๆ เลยแม่นบ่ ได้โตเลยแม่นบ่
แม่น
กะรอฟังข่าวเพิ่น
ฝันกันนะ
จ้ะ รอฟังข่าวเพิ่นโค้งสุดท้ายเพิ่นละเนาะ เฮาก็ได้ คือเก่า จ้ะ แต่ว่าทางน้อยทางเพื่อนบ้านก็ยังคงเดิมแม่นบ่จ้า
คงเดิมครับ คือเก่า คือเก่า
จ้ะ
เข้า จ้ะ ซุมื้อคือเก่าละเลข นี่ก็เลย
ทางน้อยก็ได้
ครับ
ก็ตามนั้นเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจทางเพื่อนบ้านก็โทรได้คือเก่าตามเบอร์โทร 0918902151 คือเก่าเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ เอา
โทรมาได้
จ้ะ กะรอโค้งสุดท้ายคือเก่าพุ้นละ บ่มอมื้อเลขออกเด้อจ้า
ครับผม ครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ รักษาสุขภาพจ้า สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ